สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตา มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ผ่านมาช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับส่วนท่านที่เข้ามาใหม่เนี่ยถ้าหรือรับชมมานานแล้วแต่ยังไม่เคยกดติดตามหรือกด Subscribe เนี่ยนะครับก็ขอความ รักความเมตตากรุณานะครับช่วยกดติดตามให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมังกร เป็นภพมรณะ และไม่ได้มาแค่ดวงเดียวมาถึงห้าดวงนะมรณะนี่แปลว่าห่างไกลมรณะแปลว่าการเดินทางมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงต่างประเทศหรือความสูญเสียก็แปลได้ความตายความจบสิ้นสุด หลายความหมาย ทีนี้เจ้าเรือนมรณะเนี่ยคือดาวพระเสาร์เนี่ยเขาโคจรเป็นเกษตร เมื่อดาวพระเสาร์เขาโคจรเป็นเกษตรแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ คือดาวทุสถานภพถ้าเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรแถมเป็นดาวเสาร์ เรื่องของความบริวารเรื่องของเขาเรียกว่า อสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่มันแน่นอนมั่นคง นะเสาอยู่แกนทวารเนี่ย ถือว่าค่อนข้างดี ถึงแม้จะเป็นภพมรณะมรณะก็ส่วนมรณะการเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อความยั่งยืนเปลี่ยนแปลงเพื่อความมั่นคงชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะอาณาเขตของเสาเนี่ยถึงปีหกหก ก็คือดาวเสาร์จะอยู่ในราศีมังกรเนี่ยจนถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีนาคม ก็อยู่ยาวอ่ะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบใหญ่เปลี่ยนแปลงแบบเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงรูปแบบ การใช้ชีวิตไปเลยนะแม้อาจจะเป็นเรื่องของบ้านเรือนสถานที่ นะ มีส่วนเพราะว่าดาวพุธเนี่ยดาวประจำตัวของท่านนะเป็นตนุรักษ์ด้วยแล้วก็เป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัย กิจการการงาน นะ บ้านอาจจะเปลี่ยนย้ายที่อยู่หรือไม่ก็รีโนเวทใหม่หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงในการย้ายถิ่นฐานไปต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศนะครับ ดาวอาทิตย์ก็เป็นตัวแทนของสหัชชะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง เกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคม สหัชชะมรณะก็หมายหมายความว่าท่านอาจจะต้องเนี่ยแหละ จากถิ่นเดิมที่ไกลอยู่จากคนที่คุ้นเคยจากสังคมเพื่อนฝูงเดิม เปลี่ยนไป นะ ไปอยู่ที่อื่น บางคนอาจต้องย้ายถิ่นฐานไปต่างจังหวัดด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรต่างๆนานานะแล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนนะแต่มันเกี่ยวเรื่องกับบ้านที่อยู่อาศัยด้วยพันธุนะและดาวเสาร์ก็เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ นะครับ ทีนี้อีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศเป็นเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยปุตตะมรณะก็ การ การ โยกย้ายเดินทางแล้วไปเจอสิ่งใหม่ๆไปอะไรเขาเรียกว่าสิ่งใหม่ๆมันเกิดขึ้นมันตามไปด้วยเพราะเป็นเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็เจ้าเรือนวินาศวินาศก็แปลว่าคาดไม่ถึง นะแปลว่าเบื้องหลังต่างๆนานา ดาวพฤหัสล่ะดาวพฤหัสก็แน่นอนเลยภพกัมมะและก็ภพปัตตนิ ฉะ <laughs> นั้น การงานเปลี่ยนแปลงบางคนอย่างอย่างคือการเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อะไรเนี่ยมันชัดเจนมากแล้วในดวงชะตาของท่านนั้นในปีหกสี่ฉะนั้น ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับทีนี้มกราเนี่ยแหละมันเป็นจุดเริ่ม มันเป็นจุดเริ่ม แต่ถามว่าทิศทางเนี่ยมันจะย้ายไปย้ายมาอย่างนี้ไหมไม่ใช่หรอกเพราะว่าราศีมังกรเนี่ยมันเป็นราศีธาตุดิน นะดาวที่ไปอยู่เนี่ย และแถมดาวเจ้าเรือนเสาเขาเป็นเกษตรอยู่เงี้ย มันได้อิทธิพลของความ ช้านาน คือถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนยาว นะไม่ว่าจะเปลี่ยนงานหรืออะไรก็ตามนะครับก็ถือว่าค่อนข้าง ต้องเตรียมตัว นะครับเตรียมตัวในการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนั่นแหละนะใครที่ทำงานอาจจะเปลี่ยนงานใหม่ ใครที่กำลัง เขาเรียกว่ามองหาเรื่องที่อยู่ หรือบ้านของท่านอาจจะทรุดโทรมต้องรีโนเวทอะไรอย่างเงี้ย นะครับ บางคนอาจจะหมายถึงการต้องขายบ้านขายรถหรืออะไรต่างๆนานานะฟังดูเหมือนจะแย่แต่จริงๆมันทุกคนมันก็ต้องเจอแบบนี้นะครับและทิศทางเนี่ยลองไปปรับดูบางคนขายบ้านแต่ได้เงินเออมันก็มันก็ต้องแลกกันนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะ นะ เจ้าเรือนลาภะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริเออ มาโคจรเป็นเกษตรเนี่ยก็ถือว่า โชคลาภของท่านนะมันยังดีอยู่นะเพราะดาวอังคารโคจรมาเป็นเกษตรก็ถือว่าชัดเจนมันจะแสดงผลในเรื่องของลาภผลลาภะมากกว่าอริเพราะว่า อังคารครองสองเรือนก็จริงแต่ว่าอังคารปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ลาภะไงฉะนั้นแสดงผลในความเป็นลาภะ มากกว่าแสดงผลในความเป็นอริอริก็คือการแข่งขันอุปสรรคบางทีท่านต้องต่อสู้ช่วงชิงมาซึ่งความสำเร็จ ก็เป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นเอาง่ายๆมกราคมมันมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าดาวเข้าสู่ภพมรณะถึงห้าดวงเนี่ยไม่เปลี่ยนให้มันรู้ไปสิใช่ไหม แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ย้ายไปไหนก็จะย้ายไปค่อนข้างนาน นะมันจะชัดเจน งาน บางท่าน อาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานเนี่ยมันก็ได้สองความหมายเปลี่ยนแบบตกงานเลย ยังไม่มีงานใหม่มารองรับ ก็ต้องลำบากหน่อยแต่ถ้าใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงาน เบื่อที่เก่าแล้วเกินแล้วที่ใหม่จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นคำถามลักษณะเนี้ย อันนี้ต้องบอกเลยมันเปลี่ยนแน่ นะ ส่วนจะดีหรือไม่ดีเนี่ยต้องมองว่าดาวเสาร์เนี่ยเจ้าเรือนมรณะเขาเป็นเกษตร เมื่อเป็นเกษตรแล้วเนี่ยก็จะให้ผลที่ค่อนข้าง ดีแต่ว่า มันคุณต้องเผชิญความยากลำบากแน่นอนนะครับเพราะว่ามรณะมันก็ไม่ค่อยจะ ฟังดูยังไงชื่อมันก็ไม่ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าที่ผมให้น้ำหนักเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรอยู่งั้นมันจะให้ผลแบบมั่นคงในภายหลัง นะครับแต่ดาวเสาร์ก็เป็นดาวโทษทุกข์ฉะนั้น ผลที่ได้อาการที่ได้รับเนี่ยมันมันไม่มันไม่สบายนักหรอก นะครับแต่ก็ต้องทำใจนะแล้วก็ต้องสู้ไปชาวลัคนาราศีมิถุนน่ะไม่ต้องกลัวหรอกนะ เพราะเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งก็จะพ้นแล้วพวกดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยก็จะโคจรหนีไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวดาวพฤหัสเนี่ยสักประมาณกลางปีเนี่ยก็จะขยับตามขึ้นไปก็เหลือดาวเสาร์ดาวเดียวเหลือเสาร์อย่างเดียวนะแล้วถ้าเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยมันก็พอที่จะ เอาง่ายความวุ่นวายอ่ะ มัน ท่านก็ต้องเจอไปอีกสัก สองสาม เดือน หลังจากนั้นมันก็จะมั่นคงยั่งยืน นะครับงั้นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันชัดเจนอย่าไปกลัวเตรียมตัวให้พร้อม นะครับเตรียมตัวให้พร้อมเราทำอะไรเอ่อเรายึดมั่น ในคุณงามความดีของเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันมันสู้ได้นะครับลัคนาราศีมิถุนเนี่ยตัวท่านเองเป็นธาตุลมตัวท่านเองก็เป็นธาตุราศีธาตุที่พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแหละ นะคนธาตุลมมักจะอยู่ไม่นิ่งทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆนานานะครับ ทีเนี้ย ดาวประจำตัวท่านคือดาวพุธธาตุน้ำท่านก็แล้วน้ำนี่มันก็จะไปได้เรื่อยๆถูกไหมอ่าก็ซึมไปได้ผสมกับอะไรก็ได้ฉะนั้นก็ เขาเรียกว่าเดี๋ยวพอพ้นช่วงนี้ไปอ่ะมันก็จะดีนะฉะนั้น อย่างที่บอกนะครับดาวอยู่ด้วยกัน ทั้งห้าดวงแบบนี้ การที่จะบอกว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย มันค่อนข้างลำบากมันแยกแยะแบบ อ่ามันแยกแยะดวงแต่ละคนเนี่ยมันมันทำไม่ได้แต่ว่า อาทิตย์ กับพุธเนี่ยก็เป็นคู่การงาน นะอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยก็เป็นคู่สมพลอาทิตย์กับพฤหัสก็เป็นคู่มิตรอาทิตย์กับเสาร์ก็เป็นคู่ธาตุคือดาวเนี่ยถ้าเอาอาทิตย์เป็นแกนหลัก ก็ต้องบอกว่าเข้าได้กับทุกดวง จะมีคู่ศัตรูอยู่นิดหน่อยก็ตรงศุกร์กับเสาร์เนี่ยนะศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูแก่กันเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่า มีปัญหาแต่ข้อข้อที่ น่าจะ น่าจะตีความออกมาได้คือ จัดการสิ่งเดิมๆที่มีอยู่ให้ดีนะไอ้สิ่งใหม่ๆ พยายามคิดคิดได้แต่อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งลงมือทำเพราะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะและดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะ นะปุตตะเจอกับมรณะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของแล้วมันเป็นดาวคู่ศัตรูแบบเนี้ย อ่าไอไอสิ่งใหม่ๆความคิดเริ่มไอเดียใหม่ๆเนี่ย มันมันจะเป็นหมัน มันจะเป็นหมันไปซะก่อนนะครับก็ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆแกะค่อยๆแบบอ่าพินิจพิจารณาไปนะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อนทำอะไรนะครับเพราะดวงแบบนี้เนี่ยเข้ามรณะเยอะๆแบบนี้เนี่ย รีบร้อนทำอะไรไปอ่ะชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเร็วนะฉะนั้นช่วงนี้ ใช้สติ คิดพิจารณาทำอะไรก็คือทำในสิ่งที่มันถูกต้องกับเกณฑ์นะเกณฑ์มาตรฐานหรืออะไรที่เขาวางไว้เราก็ดำเนินชีวิตไปตามนั้น อย่าเพิ่งไปเขาเรียกว่าตัดสินใจแบบ หักโหม นะแต่กรณีการ สมมติมีข้อเสนอเรื่องงานใหม่หรืออะไรเงี้ยพิจารณาได้นะครับแล้วก็เกณฑ์มันก็เป็นการชัดเจนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง ก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องพิจารณาไปในทางที่เป็นประโยชน์แต่ตัวเรามากที่สุดแต่สำหรับท่านที่เขาเรียกว่า หนักสุดเลยคือตกงานแล้วก็ยังไม่มีงานใหม่เนี่ยอันนี้ท่านก็ต้อง แน่นอนเก็บเนื้อเก็บตัวเลยแหละนะครับเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ ใช้สติสมาธิแล้วก็การดำเนินชีวิตเนี่ย ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดนะ ดูไปก่อนนะมกราคมเดี๋ยวกุมภากุมภาพันธ์มีนาเนี่ยมันก็จะมีจังหวะดวงชะตาที่มันโอเค แต่ถามว่าดวงแบบนี้มันยังเสียหายไหมไม่เสียหายหรอกเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นเกษตรจะภพลาภะเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคแล้ว นะครับยังไงก็มีสตินะเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ได้แย่จนเกินไปส่วนเพราะว่า มีบางคนเปลี่ยนแล้วมันดีส่วนบางคนเปลี่ยนแล้วมันแย่มันมันต่างกันมันต่างที่พื้นดวงชะตาแต่ละคนนะทีเนี้ย มาอยู่รวมกันอย่างเงี้ยตั้งห้าดวงเงี้ยมันมันดึงเรื่องราวของชีวิตเข้ามาอยู่ในภพมรณะหมด ก็ต้องทำนายแบบนี้ฉะนั้นบางคนก็ หนักที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ ตกงานอะไรเงี้ย ก็ต้อง เขาเรียกว่า แก้ไขกันไปในแต่ละคนบางคนมีเงินเก็บเยอะตกงานก็ไม่เป็นไรเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ทำอะไรเป็นของตัวเองด้วยซ้ำถูกไหมแต่บางคนเนี่ย อ่าบางท่านอาจจะ ลำบากหน่อยเงินเก็บอาจจะน้อยหน่อย แล้วภาระเยอะอย่างเงี้ย อย่างนี้อันนี้ต้องน่าเห็นใจนะก็ต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง นะครับพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงถ้าว่า เดือดเดือดร้อนในเรื่องของงานใหม่ เขาเรียกว่ามีอะไรทำได้ก็ต้องทำ นะครับ แต่ผมคิดว่ามันยังมันยังมีจังหวะที่ดีคือดาวอังคารโคจรมาเป็นเรือเศษในภพลาภะเนี่ยยังโอเคอยู่นะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเปลี่ยนแปลงมันมันค่อนข้างถ่ายยากแต่มันเปลี่ยนแน่นะครับในเดือนมกราคมนี้แล้วก็ ติดตามกันไปแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวดวงประจำปีก็เดี๋ยวจะ นำมาบอกท่านนะว่าปีหกสี่ลัคนามิถุนเป็นอย่างไรก็คอยติดตามนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็ เดือนนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวก็เดือนต่อไปแล้วก็คลิปประจำปีก็จะมาบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ